เติมความสุขให้คุณทุกวัน ดู Thai Vision Channel
ตื่นเถิดชาวไทย ร่วมกันคิดให้ก้าวไกลไปข้างหน้า วันหนึ่งถ้าไม่มีข้าวในนาปลาก็ไม่มี เราจะทำกันอย่างไร ร่วมกันสร้างเมืองไทยให้เป็นประเทศทางการเกษตร ที่มั่นคงยั่งยืนเสียแต่วันนี้ วันหน้าเราขอท้าว่า ท่านจะรวยไม่หยุด ใครจะมาฉุดก็ไม่อยู่
เสียหายไปทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 จุดค่ะ
แม่แม่แม่มันท่วมน่ากลัวจังเลยอะแม่
นั่นสิพ่อน้ำจะถึงบ้านเราไหมเนี่ย
ภายหลังจากที่น้ำนะคะได้ล้นคันกั้นน้ำที่หมู่บ้านเมืองเอกโครงการ 6 นะคะทำให้มีจุดแตก
เราย้ายบ้านกันเถอะก่อนที่น้ำจะถึงบ้านเรา
ให้แม่ทิ้งบ้านไปเนี่ยนะ
3จุดด้วยกันกว้างจุดละประมาณ
แม่ไม่เอาด้วยหรอก
2 เมตรนะคะเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้ชาวบ้าน
โถไม่ได้ทิ้งเราก็ย
และอาสาสมัครช่วยกันนำกระสอบทรายอุดช่วงที่คัน
กบ้านมันไปทั้งหลังนี่แหละ
เอาจริงเหรอ
กั้นน้ำล้นนะคะเพื่อป้องกัน
จริง ฮัลโหล PC Cabin ครับช่วยมาย้ายบ้านให้ผมทีครับ
ได้ค่ะ เราจะไปให้เดี๋ยวนี้ค่ะ พี่คะ ติดตั้งบ้านเสร็จแล้วค่ะ นี่กุญแจค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้ย้ายบ้านเสร็จแล้ว
โชคดีนะเนี่ยที่เราสร้างบ้านกับ PC Cabin PC Cabin
PC Cabin
ย้ายได้ทุกที่
ย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ
อยู่ได้ทันใจ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือ The Rich Nonstop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับขณะนี้ผมมายืนอยู่ที่โรงแรมมณีจันทร์รีสอร์ทนะครับซึ่งก็วิวสวยๆอย่างนี้นะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของที่พักที่อาศัย แต่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องรวยนะครับที่จะมาพักค้างที่นี่นะครับ ถึงแม้จะไม่รวยมาพักค้างที่นี่กลับแล้วต้องรวยแน่เพราะว่าได้มีไอเดียได้มีความคิดอะไรต่างๆดีๆขึ้นเยอะเลยทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามก่อนที่จะเข้าไปสู่ในรายละเอียดของ The Rich Nonstop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ในวันนี้ผมจะนำข้อเสนอข่าวคราวในวงการเกษตรบ้านเราเนี่ยมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมได้รับทราบกันนะครับว่าวันนี้ธกส.ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนั้นเขาได้ทำ MOU คือลงนามข้อตกลงกันกับ CPS นะครับว่าจะต้องผลิตข้าวให้ได้800กิโลกรัม นะครับต่อไร่ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับในรายละเอียดก็คือธกส.ร่วมกับ CPS ลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมพัฒนาศักยภาพการผลิตการตลาดเน้นการถ่ายทอดเทคนิคการผลิตข้าวแบบชาวนามืออาชีพครับตั้งเป้าเพิ่มผลผลิตต่อไร่800กิโลกรัมต่อไร่เลยทีเดียวนะครับพร้อมเดินหน้ารับซื้อคืนในราคาที่เป็นธรรมเราไปฟังเสียงคุณมนตรีคงตระกูลเทียนนะครับประธานคณะ ผู้บริหารกลุ่มธุรกิจพืชครบวงจรเครือเจริญโภคภัณฑ์กันครับ
จะเป็นเรื่องของการให้ราคาพิเศษ แล้วก็รูปแบบของเราเนี่ยเราจะเป็นแบบโรงเรียนชาวนามืออาชีพ ซึ่งเราได้ดำเนินการเรื่องนี้มาเนี่ย2 ปีมาแล้วนะครับ พอดีเกิดเรื่องอุทกภัยอย่างที่ท่านผู้ช่วยอรุณว่า เราก็เลยคิดถึงธกสว่าธกสก็มีโครงการที่ให้ดอกเบี้ยนะราคาต่ำนะในโครงการพิเศษเหล่านี้เพื่อฟื้นฟูหลังน้ำลดเนี่ยนะครับดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยอย่างที่พวกเราเห็นทางด้านซ้ายมือเนี่ยนิทรรศการที่เรานำมาจัดเนี่ยจะเห็นเลยว่ารวงข้าวที่เป็นของพันธุ์ CP ตองหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นรวงใหญ่ให้ผลผลิตสูง แล้วเราก็ใช้ขบวนการในการทำนาเนี่ยใน Smart Agriculture เป็นสมัยใหม่ ว่ามีการเพาะกล้าต้นกล้าเราเนี่ยอายุแค่ 10 วัน เมื่อเอาไปดำแล้วนะครับใน1ไร่เนี่ยใช้เพียง 6-7 กิโลเท่านั้นเองถ้าเราใช้ดำนานะครับ ซึ่งโดยปกติเกษตรกรจะใช้ 3-4 ถัง แต่ของเราใช้แค่ 6-7 กิโลนะครับ แล้วก็ไปดำแล้วเราก็มีการนำเอาเครื่องดำนามาใช้นะครับ แล้วเราก็มีการปราบหญ้าด้วยการใช้น้ำของอาจารย์เสถียรซึ่งหลักการนี้ทำให้เกษตรกรจะลดค่าใช้จ่ายไป 400-500 กิโลต่อไร่ หลังจากนั้นก็มีการดูแลเรื่องการใส่ปุ๋ยนะครับ การใส่ปุ๋ยเนี่ยอย่างที่ว่าเราวิเคราะห์ดินแล้วเป็นปุ๋ยสั่งตัด มีทั้งปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยเคมีตามที่เหมาะสม แล้วเราก็จะมีแถบสีนะครับในการวัดสีของใบ เพื่อให้รู้ว่าเอ๊ะ ที่นำมาใช้เนี่ยสีแค่นี้มันพอเหมาะแล้วไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยมาก แล้วผลผลิตเท่าที่เราทำมาอย่างที่ผมเรียนไปว่า2ฤดูที่ผ่านมา 3,500 ไร่ ในแปลงเกษตรกรจริง เราใช้ปุ๋ยอยู่แค่ 20 กว่ากิโลต่อไร่แทน 50 กิโลที่เกษตรกรเคยใช้กันนะครับ
อย่างไรก็ตามนะครับประเทศไทยต้องทำการเกษตรนะครับเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะการทำนานะครับเราจะเห็นได้เลยทีเดียวนะครับถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสไปร่วมกับธกส.โดยมี CPS ได้เข้าไปร่วมจับมือเซ็นสัญญากันแล้วข้อตกลงทำ MOU กันแล้วนะครับในวันนี้เราเชื่อแน่ว่า800 กิโลกรัม800 กิโลกรัมต่อไร่นั้นมันไม่ไกลเกินเอื้อมเลยทีเดียวนะครับก่อนที่จะ วันนี้นะครับเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็หลังจากพักแล้วเนี่ยจะนำท่านผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวที่งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 กันนะครับซึ่งจะได้ไปพบกับรายละเอียดของงานนะครับในวันนี้เนี่ยจะนำท่านผู้ชมไปพบกับท่านผู้อำนวยการอุปถัมภ์นิสิตเจริญสุขนะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหารงานมหกรรมพืชสวนโลกโดยตรงอีกสักครู่กลับมาครับ
กำลังย้ายบ้านอยู่
เออเป็นไปได้เหรอย้ายบ้านวันเดียวเนี่ยนะ
โอ้ยเดี๋ยวนี้คนยุคใหม่เขาอาศัยอยู่ใน PC Cabin กันแล้ว
PC Cabin ย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ
โอ้วันนี้เรียกว่าเป็นความสุขสบายใจมากเลยทีเดียวนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าอุโมงค์สีเขียวนะครับในงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติราชพฤกษ์ 2554 นะครับซึ่งขณะนี้ผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการคือผู้อำนวยการอุปถัมภ์นิสิตเจริญสุขนะครับเป็นผู้อำนวยการสำนักงานบริหาร มหกรรมพืชสวนโลกขณะนี้อยู่ที่ตรงนี้นะครับและเราจะได้ไปพูดคุยกับท่านผมจะ ชวนท่านเนี่ยมาเที่ยวงานมหกรรมพืชสวนโลกในวันนี้นะฮะแล้วก็ไปคุยกับท่านดูว่ามีอะไรกันบ้างในวันนี้ที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความสุขอย่างแน่นอนเลยทีเดียวตามไปเลยนะครับสวัสดีครับผอ.
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับครับผอ.อุปถัมภ์ครับวันนี้นะครับอยากจะให้ท่านได้บอกถึงเรื่องของงานมหกรรมพืชสวนโลกนะครับและโดยเฉพาะในเรื่องของการประกวดในระดับประเทศในระดับนานาชาตินี่นะฮะ
ครับ
ได้แบ่งสรรปันส่วนไว้อย่างไรบ้างครับ
ครับ งานของเราจัด 92 วันนะครับ 13 อาทิตย์นะครับ
ครับ
เราจะมี 18 การประกวดนะครับ แล้วก็มี
ครับ
642 ประเภทของพืชพันธุ์ที่เข้ามาประกวดนะครับ แล้วก็เป็นการประกวดในระดับนานาชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นการประกวด
ครับ
สวนนานาชาติ
มีสวนนานาชาติกับประกวด
การประกวดจัดดอกไม้นานาชาตินะครับนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกครับผมจัดดอกไม้ครับก็คือ
จัดสวนนานาชาติ ครับผม จัดดอกไม้
เชิญนักจัดดอกไม้อิสระและก็จัดนักจัดดอกไม้จากต่างประเทศเนี่ยมาจัดดอกไม้แล้วก็เป็นการประกวดเชิญ ผู้แทนจากต่างประเทศมาเป็นเจิร์สนะครับมาเป็นผู้ตัดสินในการประกวดครั้งนี้ครับ
ครับผมครับเรียกว่าคณะกรรมการเนี่ยทั้งต่างประเทศทั้งในประเทศ
ครับ
อันนี้รวมหลายประเทศเข้ามา
ใช่ครับใช่ครับเป็นนานาชาติ
ได้รับความสนใจยังไงบ้างครับนานาชาติ
ก็มีคนเข้าร่วมการประกวดเยอะครับแล้วก็การประกวดเราก็จะมีอาทิตย์หนึ่งเนี้ยครั้งถึง2ครั้งนะครับเพราะเรามี 13 อาทิตย์แต่จริงๆมีถึง18การประกวดนะครับภายใน1อาทิตย์บางอันจะมี2การประกวดครับ
ครับ ครับผมครับทีนี้พอพูดถึงการประกวดแล้วมันมีเยอะแยะเลยผมจะเรียกว่าจะรีบไปเร็วๆนะ
ครับผม
ในการนิทรรศการ เฉลิมพระเกียรติในรูปแบบของนิทรรศการเนี่ย
ครับ
ผอ.ได้ทำยังไงบ้าง
ครับ ต้องบอกว่าจริงๆงานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติครั้งนี้นะครับเราเตรียมเรื่องของ สื่อนำเสนอในรูปแบบสมัยใหม่ไว้เยอะนะครับนอกจากที่จะมาดูเรื่องของ พืชพันธุ์สวน ของประเทศไทยไม้หายากไม้เศรษฐกิจของประเทศไทยแล้วเนี่ยในเรื่องของการนำเสนอในเรื่องนิทรรศการเฉลิมพระเกียรตินะครับเราได้นำเทคนิคที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในเมืองไทยเลยนะครับที่เราเรียกว่าพาโนรามาวิวนะครับก็คือเป็นการใช้
ครับ
ฉากที่จำลองสถานการณ์ให้คนเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะครับ ล้อมรอบตัวคนดูคือคนจะไปยืนอยู่ตรงไข่แดงของตัวจอทั้งหมดนะครับแล้วก็นอกจากที่จะมีเรื่องของจอที่ล้อมตัวคนแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของการแสดงที่เป็นไลฟ์นะครับหมายถึงว่าเอาคนจริงเนี่ยมาประกอบในการแสดงเลยคือ
ครับ เอาคนจริงมาประกอบกับภาพ
ครับผม
ที่จะแสดง
ครับผม
ครับ
ก็คนที่อยู่ในการแสดงเนี่ยจะเป็น
ครับ
เหมือนกับเรากำลังดูอยู่เนี่ยเกิดเหตุการณ์จริงๆเกิดขึ้นหมายความว่ามีคนอยู่ในฉากมีเครื่องบินบินออกมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในเรื่องราวนั้นเลยในสถานการณ์นั้นเลยครับ
ครับ ในสถานการณ์ อยู่ในสถานการณ์เดียวกันเหมือนกับเป็นการมีส่วนร่วมในเรื่องราวเหล่านั้น
ใช่ครับ
ที่เดียวกันนะ
ครับผมก็จะเป็นนิทรรศการที่
ครับ
ผมคิดว่าน่าจะดูแล้วซาบซึ้งนะครับแล้วก็รู้สึกอินเข้าไปอยู่ในสถานการณ์นั้นๆเลยครับ
ครับตรงนี้เนี่ยใช้เทคโนโลยียังไงครับมัน
ก็เป็น
จะเหมือนกับการที่เราไปดูภาพยนตร์สามมิติหรือเปล่า
อันนี้น่าจะมากกว่า3มิติครับ
มากกว่าสามมิติอีก
4 มิติเลยครับคือ 3มิติเนี่ยมันเป็นการใส่แว่นแล้วเราดูใช่ไหมครับมันก็จะพุ่งมาแต่คราวนี้เนี่ยอันนี้จะเป็นเหมือนละครเลยครับมีคนแสดงจริงนอกจากมีแสดงจริงแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของอย่างสมมติพูดถึงตอนเรื่องฝนหลวงอะไรเนี่ยครับก็จะมีฝนมีอะไรโปรยลงมาจริงมันมากก
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ว่า3มิติผมว่าไปถึง4มิติเลยครับ
ครับอาคารตรงนี้เขาเรียกว่าอะไร
อาคาร Expo Center 1ครับ
Expo Center 1
ครับผม
นะตรงนี้เนี่ยจัดให้ผู้เข้าชมยังไงครับทำจัดเป็นรอบหรือว่าจัดยังไง
ชมครั้งละ ใช่ครับครั้งละประมาณ400คนนะครับก็จะ
อืม
รอบหนึ่งประมาณ20นาทีนะครับก็จะผมว่าเข้ามาก็จะเกิดความประทับใจครับที่เข้ามาดูตรงนี้ครับ
ครับ ทีนี้เรื่องราวที่นำเสนอตรงนี้เรื่องราวที่นำเสนอเป็นไงครับเป็นเรื่องราว
ก็เป็นเรื่องของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
เฉลิมพระเกียรติ
ใช่ครับแล้วก็สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับแล้วก็สมเด็จพระบรมโอษาธิราชทั้ง3พระองค์นะครับที่ทรงงาน
ครับ ครับ
เพื่อความสุขร่มเย็นของคนไทยครับ
ครับ แล้วก็ทั้งสามพระองค์นี้เนี่ยเป็นวโรกาสที่พระชนมพรรษา
วโรกาสใช่ครับ ครับผมพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยก็คือ84พรรษาครับ
ครับ ครับปี 2554
แล้วก็ ครับผมแล้วก็เรางานเราเนี่ยจัดข้ามปีนะครับเป็นงานเดียวที่
ครับ ข้ามปีเป็น2 ปีครับ
ใช่ครับจัด2ปีนะครับแล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ยก็เป็น80พรรษาครับ
ครับ ครับ
แล้วก็สมเด็จพระบรมโอษาธิราชเนี่ย60พรรษาครับ
โอ้ครับเป็นสามวโรกาส
ก็ฉลอง 3วโรกาสเลยครับ
ครับโอ้ตรงนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าใจได้เลยทีเดียวนะครับวันนี้เนี่ยถ้าจะพูดถึงย้อนกลับไปนิดนึงว่าการจัดงานพืชสวนโลกเนี่ยซึ่งเราก็เพิ่งจะจัดผ่านไปเมื่อปี 49
ครับผม
แต่ถ้าหากว่าโดยรอบจริงๆแล้วเราก็คงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะต้องจัดนะ
ใช่ครับ
ทีนี้ในโอกาสตรงนี้ที่ได้จัดเนี่ยคณะกรรมการพืชสวนโลกเขาว่ายังไงบ้างครับ
ครับก็งานนี้เป็นงานระดับนานาชาตินะครับหมายความว่ามีประเทศสมาชิกของสมาคมพืชสวนโลกเนี่ยนะครับเข้าร่วมก็มีมากกว่า30ประเทศนะครับที่เข้ามาร่วมงานนี้แล้วก็เป็นงานที่จัดระยะยาวนะครับคืออย่างน้อย3เดือนคือ90วันขึ้นไปเป็นงานที่
ครับ ครับ อืม ครับ ครับ
สมาคมพืชสวนโลกทั่วโลกนะครับหมายถึงประเทศที่เป็นสมาชิกเนี่ย
ครับ
จะเดินทางมาท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมในแต่ละประเทศที่เป็นสมาชิกครับก็จะเป็นงานในระดับ
อืม ครับ ครับ
international จริงๆครับ
ความพิเศษจริงๆของงานนี้อยากจะกล่าวอย่างไรบ้างครับว่ามันพิเศษ สำหรับการจัดขึ้นมาในครั้งนี้ เป็นหัวใจหลักที่เป็นความพิเศษที่อยากจะให้ผู้ชมเนี่ยได้รับทราบ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าจริงๆประเทศเรานะครับประเทศไทยเนี่ยเรามีความอุดมสมบูรณ์เรื่องของดินนะครับเรื่องของธรรมชาติที่เรามีความหลากหลายของพืชพันธุ์นะครับค่อนข้างเยอะพืชสวนเนี่ยเราปลูกแล้วก็มีความหลากหลายด้วยแล้วก็ปลูกได้เยอะด้วยเราส่งออก
ครับ ครับ
สินค้าประเภทนี้เป็นจำนวนมากไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานนี้มันแสดงถึงศักยภาพของดินแดนลุ่มแม่น้ำที่ดินแดนประเทศไทยที่เป็นประเทศที่ผลิตสินค้าทางด้านการเกษตรส่งออกไปทั่วโลกครับเราก็มาแสดงศักยภาพตรงนี้ว่าความสมบูรณ์ของเรามีอะไรบ้างนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเรายังเพิ่มไฮไลท์ต่างๆเข้าไปเพื่อที่จะดึง
ครับ ครับ
คนในยุคสมัยใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนนักท่องเที่ยวคนที่อยู่ในเมืองที่อาจจะไม่ได้สนใจเรื่องงานพืชสวนในทั้งหลายแหล่เนี่ยได้มีโอกาสเข้ามาเยี่ยมชมงานนี้ด้วยครับ
อืมครับ ครับ ในดูแล้วในทัศนะของนานาชาติที่เขามองศักยภาพของไทยเป็นไงบ้าง
ก็ผมว่าด้วยสินค้าเมืองไทยที่ส่งออกไปเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ สินค้าการเกษตรนี่แหละ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงอยากจะมาดูว่าจริงๆในความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ผลไม้อะไรทั้งหลายแหละ
ครับ
มันผมว่ามันเป็นที่ที่สมาคมพืชสวนโลกหรือสมาชิกที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยอยากมาดูไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นหรือทางยุโรปนะครับก็สนใจกันค่อนข้างเยอะครับ
ครับ ครับ โอ้เนี่ยไม่น่าตื่นเต้นเหลือเกินครับได้ข่าวว่าก่อนที่จะเปิดงานด้วยซ้ำไปมีประชาชนสนใจเนี่ยได้เข้ามาชมกันแล้วเพราะมีการขายตั๋วล่วงหน้ากันไว้นะมีการเข้าชมกันมาแล้วทีนี้เนี่ยคาดว่าการท่องเที่ยวการที่จะเข้ามาชมในครั้งนี้เนี่ยได้มีการประเมินไว้ยังไงบ้างครับในการที่
ครับ ครับผม ครับ
ผู้คนเข้ามาชมประมาณการเป้าหมายต่าง
ครับก็เป้าหมายเราจัดงาน
ๆครับ
92 วันนะครับ 14 ธันวาถึง 14 มีนาปีหน้าเนี่ยนะครับเราตั้งเป้าไว้ที่
ครับ
2 ล้านคนนะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็
ครับ
ในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าก็จะช่วยได้มากนะครับหลังจากเราผ่านวิกฤตการน้ำท่วมมาเนี่ย
ครับ อืมอืม
ธุรกิจทางด้านการท่องเที่ยวเราก็ต้องขับเคลื่อนต่อไปนะครับผม
ครับ
คำนวณง่ายๆจากคน 2 ล้านคนนะครับ
ครับ
มาเที่ยวเชียงใหม่ 3 วัน 2 คืนนะครับสมมติถ้ามาเที่ยว
อืม
3 วัน 2 คืนเนี่ยผมเฉลี่ยหัวหนึ่งประมาณ
ครับ
4,000 ถึง 5,000 บาทเนี่ย2 ล้านคนก็เกือบหมื่นล้านแล้วนะครับที่จะ
ครับ เกือบหมื่นล้านที่จะเข้ามาเกิดในระบบ
เกิ ดใช่ครับเกิดเงินสะพัดในระบบที่ในเชียงใหม่กับภูมิภาคภาคเหนือตรงนี้ครับ
สิ่งที่ได้ก็คือว่าตรงนี้เนี่ยคนก็ซื้อตั๋วเข้ามาแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ครับ เป็นส่วนน้อยครับจริงๆค่าตั๋วเราถูกมากครับ
ที่ท่านบอกว่า ค่าตั๋วเนี่ยเป็นส่วนน้อยเท่านั้นแต่ว่าสิ่งที่ได้กับเชียงใหม่
ครับ
กับตัวเชียงใหม่เองเนี่ยซึ่งก็ถือว่ารายได้ประเทศไทยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มีสูงมาก
สูงมากครับ
แต่ถ้าพูดถึงว่านานาชาติหรือว่าคนต่างชาติจะเข้ามาตรงนี้เนี่ยได้ประเมินไหมครับว่ามันจะเข้ามา ท่องเที่ยวในครั้งนี้เนี่ยมากน้อยเพียงใดจากการที่ได้รับข่าวสาร
เยอะครับ เยอะครับจริงๆการประชาสัมพันธ์เราเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับกระทรวงต่างประเทศแล้วก็สายการบินพันธมิตรทั้งหลายแหล่เนี่ยเราประชาสัมพันธ์ออกไปเยอะจากวันที่เราเปิดงานอย่างไม่เป็นทางการนะครับก่อนที่จะถึงวันที่
ครับ ครับ ครับ
14 ธันวาเนี่ยนะครับที่ผมอยู่ในบริเวณงานเนี่ยผมเห็นมีนักท่องเที่ยวที่เป็น
ครับ
ชาวไต้หวันชาวจีนอะไรเงี้ยเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวเยอะนะครับผมคิดว่าครั้งเนี้ยถ้าเราตั้งเป้าไว้ที่2ล้านซึ่งคิดว่าน่าจะเกินเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวอย่างน้อยที่เป็นต่างประเทศเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ
อืม ครับ ครับ
10-15% ครับอย่างน้อยก็ 2-3 แสนคนครับ
ครับโอ้อันนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าผมเป็นผู้ชมอยู่ทางบ้านนะครับก็คงจะตื่นเต้นน่าดูว่ามีอะไรบ้างอีกในงานนี้ที่น่าสนใจนะอย่างการแสดงโชว์อะไรต่างๆเนี่ยอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยได้พูดถึงเรื่องการแสดงโชว์เพราะมีทั้งกลางวันมีทั้งกลางคืน
ครับ
ได้จัดโชว์มีอะไรบ้างครับของดีๆที่จะมาเสนอในครั้งนี้
ครับก็ อย่างที่บอกนะครับ
ครับ
ก็คือ เรานอกจากมาดูเรื่องของเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรแล้วนะครับ
ครับ
เรายังเตรียมโชว์สำหรับ
อืมอืม
กลุ่มที่เป็นนักท่องเที่ยวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นโชว์ที่เป็นกลางวันหรือโชว์ที่เป็นกลางคืนนะครับ
อืม
เรามีไฮไลท์ใหม่ๆเยอะแยะเลยมีตั้งแต่กลุ่มที่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับ
อ่าส่งเสริม
ผมต้องกล่าวก่อนว่าจริงๆงานนี้เป็นการ จัดงานในเชิงที่เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับเป็นธีมหลักที่เราไปขอทางสมาพันธ์พืชสวนโลกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อืม
ธีมทั้งหมดของการนำเสนอเนี่ยจะมุ่งไปที่เรื่องของการปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ
โอ้ ครับ
เราก็ยังมีหนึ่งคือสวนเยาวชนรักโลกนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นสวนเยาวชนสำหรับเด็กในระดับ เล็กๆนะครับเข้ามาเรียนรู้เป็นสถานีต่างๆโดยเรียนรู้ผ่านสื่อสมัยใหม่ก็คือเป็น
อืมครับ อืม
interactive ให้เด็กเข้ามาเรียนและก็เล่นไปพร้อมๆกันโดยมีวิทยากรที่จะเข้ามานำนะครับโดยเล่าเรื่องทั้งหมดผ่านตัวแมสคอตของเราทั้งหมดครับ
โอ้ครับ
เป็นน้องคูณนะครับลมบินดินฉ่ำน้ำใสไออุ่นครับ
อืมพอพูดถึงการแสดงโชว์อีกนะครับในตอนภาคกลางคืนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
มีเยอะเลยครับภาคกลางคืน
มีแสงสีอะไรที่นำเสนอเนี่ยที่น่าสนใจ
ครับผมในภาคกลางคืนนะครับเราก็มี
ครับ
ที่เป็นไฮไลท์พลาดไม่ได้เลยนะครับก็การแสดง มหัศจรรย์สีเขียวนะครับ
ครับ
ที่ทะเลสาบ
ที่
ราชพฤกษ์นะครับมันจะมีเรก
ทะเลสาบราชพฤกษ์ที่อันเดียวกับบึงราชพฤกษ์
ครับผม ใช่ครับบึงราชพฤกษ์ครับ
อันเดียวกันครับมีอะไรแสดงครับตรงนั้น
ก็จะเป็นการแสดง ที่นำเสนอด้วยเทคโนโลยีใหม่นะครับอันนี้ถือว่าก็คือการฉาย
ครับ
projection mapping เข้าไปบน
บนม่านน้ำ
ผนังภูเขาใช่ครับ
ครับ
เป็นผนังภูเขาน้ำแข็งนะครับ
ผนังภูเขาน้ำแข็งแล้วก็เป็นน้ำเป็นบ้านน้ำครับ
ถูกครับ แล้วก็มีม่านน้ำด้วยครับมีม่านน้ำแล้วก็
ครับ
ผมคิดว่าที่น่าตื่นเต้นก็คือเราจะได้เห็นนักแสดงเนี่ย
ครับ อืม
เดินอยู่บนผิวน้ำเขาจะเห็นน้องคูณลมบินดินฉ่ำน้ำใสอุ่นเนี่ยมาเล่นอยู่บนผิวน้ำใกล้ๆคนดูเลยก็
ครับ อันนี้มีคนจริงเข้ามาแสดงด้วย
ใช่ครับเป็นการแสดงใช่ครับ
มีนักแสดงเข้ามาด้วยนะฮะยิ่งกว่าสามมิติอีกนะครับ
ยิ่งกว่าสามมิติครับ
โอ้มันหันหรือหันจริงๆเรียกว่า ตระการตาเหลือเกินนะครับทีนี้ก็อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมอยากจะพักอีกนิดหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการครับ
ครับผม ครับผม
เพื่อจะให้ท่านผู้ชมได้พักชมสิ่งที่น่าสนใจดีๆสักครู่หนึ่งก่อนและเรากลับมาคราวนี้คนสนใจเนี่ยจะต้องติดตามอย่างแน่นอนทีเดียวนะครับว่าจะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างหรือเปล่าทั้งๆที่ว่า เอาละไอ้ค่าตั๋วค่าอะไรมันก็ไม่มีราคาแพงมากมายเลยเท่าไหร่นักแต่ว่ายังมีโปรโมชั่นพิเศษกันอีกที่ได้ทราบข่าวนะครับเดี๋ยวมาพบกันอีกสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับ
เสียหายไปทั้งหมด 3 จุดด้วยกันนะคะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งซ่อมแซมเสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 จุดค่ะ
แม่แม่แม่มันท่วมน่ากลัวจังเลยอะแม่
นั่นสิพ่อน้ำจะถึงบ้านเราไหมเนี่ย
ภายหลังจากที่น้ำนะคะได้ล้นคันกั้นน้ำที่หมู่บ้านเมืองใหม่โครงการ 6นะคะทำให้มีจุดแตก
เราย้ายบ้านกันเถอะก่อนที่น้ำจะถึงบ้านเรา
ให้แม่ทิ้งบ้านไปเนี่ยนะ
3จุดด้วยกันกว้างจุดละประมาณ
แม่ไม่เอาด้วยหรอก
2 เมตรนะคะเจ้าหน้าที่ได้ประกาศให้ชาวบ้าน
โถไม่ได้ทิ้ง
และอาสาสมัครช่วยกันนำกระสอบทรายอุดช่วงที่คัน
เราก็ย กบ้านมันไปทั้งหลังนี่แหละ
เอาจริงเหรอ
กั้นน้ำล้นนะคะเพื่อป้องกัน
จริง ฮัลโหล PC Cabin ครับช่วยมาย้ายบ้านให้ผมทีครับ
ได้ค่ะ เราจะไปให้เดี๋ยวนี้ค่ะ พี่คะ ติดตั้งบ้านเสร็จแล้วค่ะ นี่กุญแจค่ะ
ขอบคุณครับ
เย้ย้ายบ้านเสร็จแล้ว
โชคดีนะเนี่ยที่เราสร้างบ้านกับ PC Cabin PC Cabin
PC Cabin
ย้ายได้ทุกที่
ย้ายได้ทุกที่อยู่ได้ทันใจ
อยู่ได้ทันใจ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ งานมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรติ ราชพฤกษ์ 2554 นะครับกำลังสนุกสนานเลยทีเดียวนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะเลือกชมอะไรดีแต่ว่าเขามีให้เราเลือกชมนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ได้ชมตามสบายตามอัธยาศัยเลยทีเดียวนะซึ่งยังมีไฮไลท์อีกมากมายที่จะต้องนำเสนอกันแต่วันนี้เนี่ยอยากจะบอกท่านผู้ชม ว่า วันนี้เนี่ยงานมหกรรมพืชสวนโลกเนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผู้ชมที่อยากจะชมอยากจะมาชมกันนะครับเรียกว่าทั่วประเทศไทยเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านผู้ในการอุปถัมภ์นิสิต
สุขเจริญ
สุขเจริญนะฮะจะเป็นผู้อธิบายให้ฟังนะครับผอ.ครับผอ.
สวัสดีครับครับผม
อุปถัมภ์ครับ ครับอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผม
โปรโมชั่นพิเศษ
ครับ
อยากจะคนอยากจะมากันเยอะเลยทีเดียวนะ
ครับก็เราเนื่องจากงานนี้เป็นงานเฉลิมพระเกียรตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความตั้งใจที่จะเชิญคนไทยทั้งประเทศนะครับ 77 จังหวัดเข้ามาเยี่ยมชมงานนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีโปรโมชั่นก็คือว่าเที่ยวมหกรรมพืชสวนโลกเฉลิมพระเกียรตินะครับ1วัน1จังหวัดลดราคา
ครับ ยังไงได้จัดไว้ยังไงบ้าง ครับ ครับ
50% นะครับโดย
50%
ครับผมอย่างค่าบัตรเข้าชมเนี่ย200
ครับ
บาทสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยลดเหลือ 100 บาท
200 บาท ลดเหลือ 100 บาท
เพียงง่ายๆก็คือโชว์บัตรประชาชนในวันที่จังหวัดท่าน ถึงวันนะครับ
อ๋อโปรโมชั่นเป็นจังหวัดนะ
ใช่ครับ
77จังหวัดเนี่ยโปรโมชั่นทุกจังหวัดไหม
ทุกจังหวัดครับ
ทุกจังหวัดเลยนะ
โดยหลักง่ายๆนะครับก็คือ
ครับ
เราเปิดงานวันที่ 14 นะครับธันวาคมนะครับพอวันที่
ครับ
15 ธันวาคมปุ๊บ เราให้จังหวัดเจ้าภาพก่อนเลยคือจังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่
เนี่ยมาชมงาน
ให้สิทธิ์ก่อน สิทธิ์นั้นได้ท่านไปก่อนนะฮะ
50% ถูกครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นตามตัวอักษรนะครับเริ่มที่จังหวัดกระบี่แล้วก็ไล่ไปตามตัวอักษรนะครับ
ครับ อ๋อตามตัวอักษรครับครับ โอ้ไม่เลือกที่รักมักที่ชังนะฮะไม่เลือกว่าจังหวัดไหนก่อนไหนหลังนะเอาตามตัวอักษรเลยเริ่มตั้งแต่กอไก่มาเลยทีเดียวนะฮะ
ครับผม ครับ ใช่ครับก็
เชียงใหม่แล้วสงสัยจะไปกรุงเทพแล้วคราวนี้ <laughs>
<laughs> ครับก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะครับจะมีรายละเอียดว่าจังหวัดสมมติท่านอยู่จังหวัดกาญจนบุรีจะมาเที่ยวเนี่ยมาวันไหนจะได้ลดราคานะครับผมว่าตรงนี้มันจะเป็นการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวคนที่มา
ครับ ครับ อ่า ครับ ครับ ครับ
สมมติถ้าผมอยู่จังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยผมอยากไปก็อาจจะได้มาเจอคนกาญจนบุรีด้วยกันในที่นี้นะครับ
ครับ อ่าอ่าอ่า เอ๊ะได้ข่าวจริงหรือเปล่าก็บอกว่าบรรดาสวทั้งหลายเนี่ยมีการลดพิเศษด้วย
ด้วยครับก็
สวคือผู้สูงวัยนะครับ
ครับผม
ครับครับ
ก็จริงๆผู้สูงอายุเข้าชมฟรีนะครับแล้วก็เด็กที่ต่ำกว่า 1 เมตรเนี่ยเข้าชมฟรีครับ
ครับ โอ้ อ๋อลด100%เลยนะแม่
ใช่ครับใช่
ยิ่งอยากจะมาก็มาอีกนะครับมันต้องมีอะไรดีแน่ๆเลยทีเดียวนะทีนี้อยากจะดูถึงอุทยานแห่งจินตนาการผมไปดูมาแล้ว
ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ผู้อำนวยการเล่าให้ฟัง
ครับก็ งานนี้นะครับธีมหลักของเราก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็
ครับ
เราอยากจะสร้างจินตนาการเข้าไปในกลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีสื่อนำเสนอหลายๆเรื่องนะครับนอกจากที่ผมนำเสนอไปครั้งที่แล้วก็คือเรื่องของอุทยานการเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเรายังมีเรื่องของสวนแสงแห่งจินตนาการนะครับ
อืม ครับ อืม สวนแสงแห่งจินตนาการ
ครับผมซึ่งก็จะเป็น
ครับ
ครั้งแรกเหมือนกันที่เราจัดสวนแสงนะครับคือดวงไฟนับล้านล้านดวงนี้เอามาจัดนะครับโดยจะเป็นการแสดง
ครับ
Light and Sound ก็คือมีเพลงประกอบกับการจัดแสงนะครับสวยงามมากในตอนกลางคืนนะครับก็จะเริ่มการแสดงประมาณ
ครับ ครับ
6 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับผมก็เรียนเชิญแล้วก็นอกจากนั้นเรายังมีขบวนพาเหรดนะครับซึ่งจะเป็นขบวนพาเหรดเทิดพระเกียรตินะครับ
อืม ครับ มีอะไรบ้างครับ
9 ขบวนครับ
9ขบวนมีอะไรบ้างครับ9 ขบวน
ก็มีขบวนที่เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมขบวนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
อ่า ครับ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถแล้วก็ขบวนของ
สมเด็จพระบรม
สมเด็จพระบรมโอสาธิราชครับ
ครับ
ก็เป็นโครงการสายใยรักอะไรเงี้ยครับก็แต่ละ
อืม
ขบวนก็จะเล่าเรื่องของแต่ละพระองค์ครับ
แต่ละขบวนนี้นะครับจะมีการประดับประดายังไงครับ
สวยงามมากครับ
เช่นว่าเรือมหาชนกเนี่ย
ใช่ครับก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของความเพียรความพยายามนะครับที่เป็น
นะ ครับ ครับ
เรื่องที่พระองค์ทรงสอนนะครับให้กับคนไทยก็จะเป็นเรือขบวน
อืม
พระมหาชนกมีความสวยงามมากครับใหญ่
เรียกว่าให้สู่ความสำเร็จในสูตรของภาคการเกษตรกรรม
จาก ความเพียรครับผมครับผม
ด้วยความเพียรพยายามของพระองค์เองเท่านั้นนะ
ครับผม ครับผม
นี่คือสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวผอ.ครับ
ครับผม
โอ้โหเรียกว่าคนที่มาเที่ยวงานต่อไปนี้นะครับเราก็ขึ้นจอให้เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งสามารถที่จะมาชมกันได้นะในเว็บไซต์ของ
ครับผม
งานพืชสวนโลก
ครับผม
นะฮะครับในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้รายการมากครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดี เราก็จะจบลงด้วยมหัศจรรย์พลังสีเขียวนะครับซึ่งก็เป็นการนำเสนอในวันนี้ถือว่าเป็นภาพไฮไลท์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าดูในงานนี้แล้วเนี่ยไม่เบื่อไม่อยากจะกลับเลยแต่ว่าเวลาสถานการณ์ของเราก็ได้จบลงเพียงเท่านี้ก็ขอได้รับความขอบพระคุณจากรายการของเรานะครับ The Rich Nonstop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ครับกับผมถวิล สุวรรณมณีพร้อมด้วยทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ